โอเค ทางนู้นน่าจะเป็นด่วนดำนะฮะ GA หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค ระหว่างที่รอรถธรรมดา211ตอนนี้กำลังรอทางด่วนดำอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ใครนะครับที่อยู่แถวอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์หรือแถวบ้านตูมพิษณุโลกนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตอนนี้เนี่ย KSY 5246ที่กู้รางที่กู้มาวิ่งบนรางได้แล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหน นะครับนะผ่านสถานีอะไรมาแล้วบ้างนะครับจะได้มาถ่ายท่านผู้ชมดูกันนะครับแล้วพอเห็นสภาพของ KY 5246เนี่ยจะอธิบายความรู้สึกเลยว่ามันเป็นยังไงโอเคด่วนดำ 5GA ช่วงนี้ GA จะมาทำด่วนดำบ่อยมากยกเว้น637 638ที่ได้ KY นะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้453อะไรอ่ะ4539นะฮะ โอเค4539ฮะ แยกไม่ออกอะว่าเป็น634หรือว่า630มันมีหลายขบวนจัดว่าจะเป็น627 628 629 630 631 632 633 634 635 636 637 638นะครับ ตอนนี้211ก็อยู่นู่นนะฮะ นู่นอยู่ทางนู้นแสงไฟสีแดงๆนะครับ ก็พูดอีกครั้งหนึ่งครับว่าใครที่อยู่แถวพิษณุโลกบ้านตูมบ้านเต็งหนาม นะครับหรือแถวศิลาอาสน์อุตรดิตถ์เนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มาหน่อยว่าตอนนี้ KSY 5246อยู่ที่สถานีอะไรแล้ว นะครับพงรวมการถพิเศษชั้นอันตรายบางซื่อมาหรือยัง ผ่านสถานีอะไรมาแล้วบ้างนะครับถือว่าช่วยๆกันเนาะนะครับ และเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับว่าสภาพหลังจากที่เห็น KSY 5246ตกรางเมื่อวันที่30ที่ผ่านมานะครับ30กันยายนที่ผ่านมาจะบอกความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคแค่รูปภาพอ่ะมันดูหดหู่นะครับดูเละมากนะครับเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรผมเห็นแล้วแต่ผมอยากเห็นของจริงๆที่มันไม่ใช่รูปภาพอ่ะ นะครับนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตอนนี้รถมันถึงไหนแล้ว นะครับนะ อยู่ที่สถานีปากปานหรือเปล่าหรือว่าอยู่แถวเด่นชัยอยู่นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับไม่โกรธนะครับถือว่าช่วยๆกัน นะครับจะได้ออกมาถ่ายไม่ใช่ได้หรอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพของหัวจาก KSY 5246กันก็น่าจะกลับคืนนี้แหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้รถอยู่สถานีอะไรแล้วนะครับอยู่แถวพิษณุโลกหรือว่าพิจิตรอะไรต่างๆนานา นะฮะ โอเค211กำลังเร่งเครื่องมาฮะ โหตอนนี้211แตะเกือบ30นาทีแล้ว ตอนแรกช้ามา20กว่านะครับ นะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่29นาทีฮะสำหรับ211 โอเค อ๋อไฟขาวมาเชียว โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า211ได้หัวจากอะไรวันนี้ ผมแยกไม่ออกนะว่าเป็น630หรือว่า634ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่ขอเรียกว่า 6xx ก่อนแล้วกันโอเคเป็นอัลสตอมนะฮะ หมายเลขอะไรครับวันนี้ ใครรู้นะฮะว่านี่คือ630 634 636อะไรก็ว่าไปนะครับนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะผมจะพิมพ์ไว้ว่า 6xx ก็พอ โอเคมาแล้วฮะ โอ้หมายเลขอะไรครับวันนี้ อัลสตอมฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
4229นะครับ อัลสตอม4229ครับวันนี้
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวชุม
แสงขาวมากเลย
ปลายทางสถานีสะพานหิน มีบริการ
กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหินนะฮะ
จากที่ขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย
ตาลายจริงนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดกลางสถานีเลิศและสถานี
โอเคด่วนดำออกแล้วนะฮะ โอเครอผู้โดยสารสักนิดนึงของเยอะ พ่อแม่ลูกนะครับ3คนอยู่กันครบเลย โอเคลงมาทัน31 นาทีฮะที่รถล่าช้า เดี๋ยวต้องไปดูในเว็บอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็น32นะฮะ ออกไปอย่างสวยงามฮะ211ด่วนดำก็ออกแล้วเช่นกัน รถธรรมดาในตำนานนะฮะของใครหลายๆคน โอเค ไปยังสวยงามฮะ211แล้วก็ด่วนดำที่จะออกในราง2ตอนนี้ใครรู้นะครับว่า รถพิเศษชื่ออันตรายเนี่ยนะครับหัวจากคีดไว5246ที่ตกรางเนี่ยอยู่ที่ไหนรายงานมาบอกหน่อย จะได้มาถ่ายนะฮะ ถ่ายเพื่อความบันเทิงนะครับบอกไว้ก่อน เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ในสถานีบอกขอบคุณครับ คำพูดไพเราะ